คุณตาวิเชียรครับ
ครับผม
ในวันที่เราลำบากเราจะนึกถึงใครเป็นคนแรก
ลำบากก็นึกถึงที่เราเคยทำงานนะ
ครับผม
เออ เพราะตรงไหนเราเคยลำบากที่สุดนะ
อืม
เรายังผ่านมาได้เราก็ต้องเอาแบบนั้นแหละ
ครับผม
อืมแต่ตาทับดูไป
อืม
มันก็ลำบากยังไงมันก็ไม่ลำบากมากนะ
ไม่ลำบากมาก
อืม
ครับผม เวลาเราลำบากคิดถึงพ่อแม่ อันนี้จริงหรือไม่จริง
คิดได้ก็ทำยังไง
อืม
มันก็ต้องสู้ทำงานก่อนแหละถึงจะได้เงิน
ครับ
ที่นี่ทุกคนน่ะตาอยากจะบอกเลย
อืม
พ่อแม่น่ะคือ ไอ้เป็นลูกจ้างเราน่ะ
อืม
เพราะแกทำทุกวันน่ะเราอะได้ ได้ลูกจ้างประเสริฐแล้ว
ครับ
เงินเดือนก็ไม่เอา
อืม
แค่เรากินแกกินกับเรามือมือหนึ่งแค่นั้นเอง
ครับผม
แกลูกไม่เข้าใจ
อืม
พอนั้นแม่พูดหน่อยก็โกรธกับแก
ครับ
ที่จริงอ่ะลูกทุกคนน่ะ ถ้าพ่อแม่ยังไม่ตายอ่ะ ตอนเย็นน่าจะไปล้างเท้าให้แกนอนทุกวันทุกวันน่ะมันถึงจะถูก
ครับผม
อืม เพราะแกสมมติว่าเอ้าแม่อายุหกสิบแล้วอ่ะ
อืม
เราสี่สี่สามสิบสี่สิบอ่ะ
ครับ
แกเป็นลูกจ้างเราแล้วนั่นน่ะแกจะไปไหน
ครับผม
ทำเท่าไหร่แกกินมือมือเดียวเอง
ครับ
ดีไม่ดีถ้าเราไม่เอาทานแกยังหายเรากินอีกอ่ะ
ในวันที่เราจนหนทางอ่ะ คุณตาจะทำยังไงครับ
ทางก็ต้องค่อยๆคิด
ต้องค่อยๆคิด
ทบทวน
ทบทวน
ว่า มันบวกลบดูอ่ะ
ครับ
ต้องชั่งน้ำหนักตัวเอง
ครับผม
ต้องก็ต้องสู้แหละ
ยังไงบ้างครับตา ชั่งน้ำหนักตัวเองยังไงบ้าง
เอาก็ทำหรือไม่ทำอ่ะ
อืม ทำหรือไม่ทำ
เออลองทำแล้วมันได้ไปผลไหม
อ่า
เออและไอ้ไม่ทำมันอดตายไหม
ครับผม
เออเราก็ต้องทำอยู่ดีแหละ
แบบไหนดีกว่าใช่ไหมตา
แต่แบบทำแล้วมันดีกว่า
ครับผม
ดีก็อยู่เฉยๆนู่นดูคนขยันนะ
ครับผม ให้กำลังใจคนที่กำลังจนหนทางเลยตาตอนนี้
ก็จนหนทางก็อย่าไปท้อ
ครับ
สู้
ต้องสู้
ถ้าขืนท้อน่ะเหมือนเอายกตัวอย่าง คนมาอยู่กับตาเนี่ย
อืม
ตาจ้างวันถูกก็จริงแต่ว่าทำแบบกันเองอ่ะ
อืม
เนี่ยถ้าหยุดสามวันแล้ว สี่วันนี้ก็หมื่นสองไอ้พันสองเลยเนาะ
วันถูกก็จริงแต่วันเท่าไหร่ครับตา
วัน วันละสามร้อย
ไม่ถูกนะสามร้อย
ก็ไม่รู้ก็งานไม่มีก็แกช่วยจูงวัวจูงหมูนี่แหละ
ครับผม
เออแต่ถ้าทำงานแบบก่อสร้างมันก็แพงกว่านี้แหละ
นี่ก็ ครับผมเพราะมันหนักเนอะตาเนาะ
อืม อืมอันนี้มันอยู่กันเองเดินไปเดินมาเหมือนเขารับ ไอ้เหมือนไอ้นั่นมันร้องเพลงเดินไปเดินมารับห้าพัน
โอเคสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผมคุณตากำลังเลี้ยงม้าอยู่เลยนะครับผม
ครับผม
คุณตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ใส่รองเท้ากันขี้ฝุ่นนี่เนาะ <laughs> ที่ดินน่ะ
ครับผมนี่ ครับ
อืม
อันนี้ผสมอีกยังครับตา
สมแล้ว
ผสมแล้วด้วย
สมแล้ว
ครับ
ออกมกรานี่แหละ
มกรานี่เอง
อืม
ตาบอกว่าม้าเขาท้องกี่เดือนนะตา
มาสิบเอ็ดเดือน
ม้าสิบเอ็ดเดือน
ครับ
ตามัดไว้ได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวให้ตามัดม้าไว้ก่อนครับ
นี่
เดี๋ยวคอยดูวิธีการมัดม้าของคุณตานะครับ
ก็ยากอะไรเดี๋ยวตอกหลักตรงนี้ก็กินง่ายมาเลี้ยงง่าย
ม้าเลี้ยงง่าย
เอาถือก่อนเดี๋ยวหาหลักก่อน
ดูการกินของม้านะดูปากเขายำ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 
มามันมันมีฟันล่างฟันบน
ครับเขามีฟันล่างฟันบนเนาะตาเนาะ
มันไม่เหมือนวัววัวมีแต่ฟันล่าง
ครับ นี่ สำหรับคนที่ยังเข้าใจผิดเนาะในเรื่องฟันบนของวัวนะวัวไม่มีฟันบนนะครับ <laughs> มีแต่ม้า
มามี
อืม
มากินง่าย
ครับ มันชอบกินหญ้าสั้นๆใช่ไหมตา
ครับเนี่ยไม่ต้องไปใช้คนถากหรอก
อืม
มันถากเตียนเลย
กินสักเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวพอเย็นๆมันกินเหลือแต่ดิน
ครับไหนคุณตา
อ่ะ
เวลามัดทำไงครับ
นี่ทำงี้
นี่
เหมือนกับมัดขาหมูอ่ะนะ
เหมือนมัดขาหมูแค่นี้เลย
แค่นี้ก็อยู่แล้วนี่
นี่ โอเค
ครับดูมันกินง่ายไหม
วันนี้มีคำถามมาถามคุณตาครับผม
มีอะไรเอ่ย
ครับถ้าเป็นมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงม้าเนาะ ผมถามคุณตาหน่อยว่าการเลี้ยงม้านี่ต้องเตรียมตัวยังไง
ไม่ต้องมีอะไรเราก็ให้ใจถึงแค่นั้นแหละ
ใจถึงในเรื่องอะไรครับตา
อืมก็ไม่ต้องกลัวมานะ
ไม่ต้องกลัวม้า
ตกก็เป็นตก
ตกก็เป็นตกใช่ไหม
<laughs> อ้าวก็เห็นไหมเขาขี่ตกกันเยอะแยะ
ครับข้อที่สองครับผม
ฮะ
ควรเลี้ยงม้ากี่ตัว
ก็แรกๆก็ตัวเดียวก่อนก็ได้
ครับผม
ถ้ามีตังค์เลี้ยงเยอะๆแหละ
ราคาล่ะตายังไง
ราคามันดีกว่าวัว
ราคาดีกว่าวัว
ครับ
และควรซื้อม้าสายพันธุ์อะไรบ้าง
ก็เอากลางๆอ่ะ
กลางๆ
ไม่งั้นก็นี่เอาไอ้อะไรอ่ะอาราเบียน
อาราเบียน
ไม่งั้นก็คอเตอร์มันเตี้ย
ทำไมตาถึงเลือกอาราเบียน
อาราเบียนไม่ก็เผอิญตอนนั้นไปเขามีขายให้อ่ะนะ
อ๋อ
แต่ตาก็อาราเบียนน่ะมันสูงนะกลางๆ
ครับ
อืม มันไม่เตี้ยมาก
ต้องมีพื้นที่เท่าไหร่ครับตาข้อที่สาม
โอ้ถ้าตัวเดียวมีแต่ข้ออยู่ในในบ้านก็อยู่ได้แล้ว
ครับผม
พอตัดหญ้ามาแค่กระสอบเดียวมันก็กินได้แล้ว
มันเลี้ยงง่ายขนาดนั้นเลย
มามันไม่ได้ยาก
ครับผม
ก็เห็นไหมไอเด็กมันยังขี่ไปโรงเรียนเรียนจนจบวิญญาณเนี่ย
ข้อที่สี่แล้วครับคุณตาอาหารมีอะไรบ้าง
อาหาร ถ้ามาสวยงามเขาก็ต้องให้อาหารตลอดแหละ
ครับผม
เขาเปลือกมั่ง
อืม
หัวอาหารมั่ง
ครับ
แต่ตาเลี้ยงธรรมดาไม่ได้ให้อะไร
ครับผม
มันถึงผอมหน่อย
ครับ
แต่ไอ้ที่ขาดไม่ได้อ่ะ มัน ที่ที่ม้าขี้ไม่เหม็นเนี่ยตรงตาให้กินไหนกินดีมีชัย
ครับผม
เพราะม้าเนี่ยม้าตามันจะไม่มีกลิ่น
ครับ
ไอ้ที่เปื้อนนี่เมื่อวานฝนมันตก
ครับ
แล้วมันไปกลิ้งขี้เลนมันชอบกลิ้งขี้เลนมา
ครับ
ไม่ได้จับล้างน้ำ
อืม
อืม
ก็คือกินไปขี้ไม่เหม็นด้วย
ขี้ไม่เหม็นเนี่ยดูเนี่ยไม่มีกลิ่นวันนั้นคณะประหลัดศรีเกตมาขี่ลงจากม้าเขาก็ยังบอกเออม้านี่ดีนะมันไม่มีกลิ่น
ครับผม
อืม
ข้อที่ห้าครับผม การเลี้ยงม้ามีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ ต่อตัว ต่อเดือน
โอ้ถ้าอย่างตัวนี้มันก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลย
ครับ
ถ้าเป็นอาหารถ้าจะให้เลี้ยงให้สวยงามอ้วนปึ๊กเลยก็ก็เดือนละกระสอบก็พอแล้วแหละ
เดือนละกระสอบก็พอแล้ว
ก็ประมาณสี่ห้าร้อยบาท
อันนี้ในกรณีใช้อาหารใช่ไหม
อืมแต่ไม่ใช้ก็กินแต่หญ้าอันนี้ปกติ
ครับผม
ถ้าดูแลดีมันก็อ้วนกันนี่หน่อยหนึ่ง
ครับผม
นี่หน้าฝนยุงยังก็เยอะนะ
ครับ
ผมก็ไม่ค่อยได้ให้อาหารเลย
ข้อที่หกครับผม
อืม
ม้ามีพฤติกรรมมีนิสัยประมาณไหนครับ อย่างเช่นตัวนี้เลยก็ได้
ตัวนี้เชื่องมากเลย
เชื่องมากเลย
มันรู้ภาษา
บางตัวที่มันแบบไม่เชื่องเลยแหละตา
ไม่เชื่องก็ต้องฝึก
ต้องฝึก
อืมฝึกจนมันอยู่อ่ะ
น่ากลัวไหม
ไม่กลัวถ้าคนอยู่กับมันแล้วอ่ะ
ครับ
อืม
ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวอย่างนั้นเห็นไหม
แล้วก็บอกที่มันถีบมันอะไรล่ะ
ไอ้ มันอยู่กับเราชินทุกวันมันก็ไม่ถีบแล้วเนี่ย
ครับ
เพราะเราต้องจับจับมันเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
อ่ะ
อืม โอเค
ก็ดูตัวนี้มันไม่ได้เป็นไร
ข้อที่เจ็ดครับ ข้อเสียในการเลี้ยง มีอะไรบ้างครับตา ม้า
เสียในการเลี้ยงตรงเราไม่ค่อยมีเวลาจูงเขาออกอ่ะ
อ๋อ
พอมามันต้องตื่นเช้ามาต้องให้วิ่ง
ต้องให้วิ่ง
วิ่งรอบวงอ่ะ
ครับ
มันจะได้คลายกล้ามเนื้อมันได้วิ่งออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อมันจะขึ้น
ครับผม
แต่ถ้าอยู่ไม่ได้วิ่งมัน ยังไงอ่ะมันไม่ได้ขยายกล้ามเนื้อ
อืม
แล้วก็ ไม่รู้แหละก็แค่มันไม่งั้นก็จูงเห็นไหมเขาเลี้ยงเขาจะมีเลี้ยงมันก็เปลืองเลยเนี่ยทำมาสวยงามอ่ะ
ธรรมะสวยงาม
คนหนึ่งต่อต่อคนต่อตัวแหละ
ครับผม
ต้องจูงเดินอ่ะ
แล้วมีการดูแลสุขภาพยังไงบ้าง ข้อที่แปดครับ
ก็อาบน้ำให้มันมั่ง
ครับ
อาบน้ำเรื่อยๆ
ครับ
แค่นั้นแหละ
แค่นี้เลย
ไม่มีอะไรหรอกมันมี
ไม่มีอะไรยุ่งยาก
ของตามเห็นมันมีโรคมีอะไร
ไม่มีโรคไม่มีอะไรด้วย
เออแต่ว่าสงสัย <laughs> ตาให้กินเนี่ยกินดีมีชัยมั้ง
ครับ
มันไม่มีเนี่ย
ครับผม
เพราะตาเห็นที่ปะชายเชิงเทราอ่ะ
ครับ
เขาบอกเขาทำไม่ได้กินดีมีชัยมาเขาก็ตาย
ครับผม
ตายตัวหนึ่ง
อ๋อ ตายไปตัวหนึ่ง
เขาให้กินไม่ทัน
ครับ
พอมาตายเขาก็เลยยังไงอ่ะ
หาวิธี
หาวิธีเขาก็ดูไอ้ช่องสี่สิบห้าสิบอ่ะ
ครับ ทางทีวี
อืมก็เลยดื้อเขาไปซื้อ
อืม
นั่นแหละ
ครับผม โอเค ตา ข้อดีของการมัดแบบนี้มัน
มันไม่รูด
มันไม่รูด
ก็เหมือนเรามัดขาหมูไง
ครับ
อืม
มันจะไม่รูด
ไม่รูด
เวลามาเดินมันก็จะหมุนไปด้วยเลยใช่ไหม
มันก็หมุนไปของมันอ่ะ
ครับผม นี่ครับ วิธีการมัดนะครับสำหรับมือใหม่ๆเนาะ เพราะว่าม้ามันต้องมัดแบบนี้ใช่ไหมตา
ฮะทำไมมันงี้มันก็หลุด
มันก็หลุด
อืม
อืม อยากให้ตาสาธิตใหม่ได้ไหม สักหน่อยครับช้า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 ๆ
เอา ก็เนี่ย
เผื่อมือใหม่อยากรู้ครับ
ก็เหมือนเงื่อนเหมือนถ้าลังนักเรียนน่ะนะ
อ่า
เนี่ย
ช้าช้าๆเด้อตาเด้อ
นี่นี่ยับอย่างเงี้ยเนาะ
งับ งับอย่างนี้
<laughs> เนี่ยมัดขาหมูอ่ะ
โอเค อย่างนี้
ถ้าจะตอนหมูตอนวัวอะไรก็มัดอย่างนี้แหละ
แล้วก็วางไว้ได้เลย
นี่ก็ดึงนี่
แค่นี้
นี่แหละ
จบเลย
จบเลย
โอเค คุณตาอยากให้คุณตาให้กำลังใจคนที่เดือดร้อนตอนนี้นะครับ
ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ทำใจสบายตั้งสติ
ครับ
เดี๋ยวมันก็ดีเองเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ดีเอง ครับผม
<laughs> มาถ้าเรามัวไปกระตือรือร้นวิ่งเต้น เนี่ยเมื่อวานก่อน
อืม
คนที่อยู่นี่แหละแกไปอยู่พนมดงรักอ่ะ
ครับ
แกเคยมาทำสีรถให้ตาด้วยแหละ
อ๋อ
เมื่อวานแกแวะมาเยี่ยม
ครับ
ไอ้แกย้ายมาอยู่บ้านดองแกตรงนี้สามคน
อืม
ไอ้นั่นน่ะทิ้งอู่ไว้นู่นเลย
เขาเล่าว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่า มัน ไม่น่าอยู่อ่ะเพราะมันยิงกันไม่หยุดอ่ะ
อืม ครับผม
เขาก็กลัวอันตรายเขาก็เลย
ตากังวลไหม ส่วนตัวตาแล้ว
แต่ว่าไอ้อย่างเราเนี่ยมันอยู่ห่างอำเภอห่างนั่นมันก็ไม่ต้องมีปัญหาเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
เออเพราะมันจะยิง มันก็ต้องดูพิกัดอ่ะนะ
ครับผม
ถ้าไม่มีอะไรมันก็ไม่ค่อยยิงทงเดชหรอก
อืม
อืม
ตาคิดว่างี้ใช่ไหม
อืม
แล้วหมูหรือสัตว์ตาตากังวลไหม
โอ้ถ้าอยู่ใกล้แบบเขาอ่ะ
อ่า
ตายเลยตาย
กังวลมากเลยใช่ไหมตา
จะเอาไปไว้ไหนอ่ะ
อ่ะผมถามนะ ขออภัยนะครับ เอฟ ซี ถ้าถ้าตาเกิดไปอยู่แบบเขตชายแดนอะไรพนมดงรักอะไรเงี้ย ตาจะทำตัวยังไง ตาทำไง
ก็มีทางเดียวอ่ะต้องใส่โคกแล้วก็มันไปดูอ่ะต้องหนีออกมาแต่ว่าต้องไปดูเป็นครั้งเป็นคราวอ่ะ
ครับผม ต้องมันไปดู
อ้าวก็จะทิ้งไงก็อยู่อดยังไงอ่ะ
ครับผม อืม
ไอเราจะย้ายมาจะไปอยู่ไหนอ่ะ
นี่
อืม
แค่นี้เลย
ก็ไปทำคอกยังไงมันน้ำท่วมมันยังไม่รุนแรงเท่านี้นะ
ครับผม
เออ
เออก็มีข่าวเยอะมากเลยตอนนี้วัวควายเสียชีวิตเยอะมากเลยครับ
ก็มันอดอ่ะ
ครับผม แล้วก็โดนอันนี้ด้วยลูกหลง
เออ โอ้
ครับผม
นั่น
โอเคตา
ครับผม
วันนี้ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ